Bamboo เนี่ยเป็นเส้นใยธรรมชาติตรงๆนะครับ ก็คือเป็นใยไผ่ คุณสมบัติของเขาเนี่ยคือมันจะมีความ เงานุ่มเนียน แล้วก็การเกิดกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะน้อย แล้วก็ระบายอากาศได้ดี เป็นผ้าที่ค่อนข้างเหมาะกับเมืองร้อนเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าเออในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ที่ช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยครับ Casa del Sarto จะเอาโปรโมชั่นอะไรมาจัดให้อีกก็ อาจจะต้องแล้วแต่ความ match กันของ รอบทั้งโชว์แล้วก็รอบโปรโมชั่นของแบรนด์ผ้าด้วยนะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาแล้วเจอกับโปรโมชั่นของคาเน่ Bamboo ก็ค่อนข้างแนะนำครับว่าเป็นผ้าที่ดี จะมี sheen นิดนึง ผมว่ามันก็ได้ความหรูแต่ว่า ตัว bamboo เนี่ยมันก็จะขนๆนิดนึงไม่แน่ใจว่า ส่องกับไฟอย่างนี้น่าจะพอเห็น เออเป็นเป็น texture ฟูๆที่ไม่ได้ร้อน แล้วก็ได้ความนุ่มผิว ถ้าเกิดว่าจับเนี่ยจะรู้เลยว่ามันนุ่มเนียนมากๆนะครับแล้วก็ draping ให้ดูคร่าวๆบนมือก่อน ไหมก็ drape ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาที่ตัวแจ็คเก็ตใส่ให้ดูกันก่อนละกัน อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตใน tailor ที่เป็นเกาหลีอ่ะคือเขาจะชอบตัดแขนแจ็คเก็ตให้ค่อนข้างยาว ความยาวจะเท่าๆกับเชิ้ตเลยหรือว่าบางทีเขาก็จะตัดเชิ้ตให้ยาวกว่าแขนแจ็คเก็ตลงไปอีก แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเชิ้ตที่ผมตัดมาสำหรับมาตรฐานของแจ็คเก็ตไทยนะครับ มันก็จะ อยู่ที่ ข้อ ข้อนิ้วโป้งข้อแรกก็คือตรงนี้ ถ้าเกาหลีบางทีเขาอาจจะตัดเลยให้คลุมลงมาถึงตรงนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะเห็นว่ามันก็จะทับๆกันไปนะ แล้วก็แขนแจ็คเก็ตก็จะลงมาอยู่ที่ตำแหน่งเชิ้ตแบบนี้เลย อืม การวางตัวของแจ็คเก็ต บนไหล่อันนี้ไม่ได้จับ ไม่ได้จับไม่ได้แต่งนะ ก็เอาสวมขึ้นแล้วก็ให้มันวางตามธรรมชาติของมัน ก็เห็นว่าตัวแจ็คเก็ตก็ กอดตัวค่อนข้างดีแล้ว เป็น full canvas นะครับ ใช้ใช้ไปมันก็จะยิ่งโอบตัวเรามากขึ้นอีก ตอนนี้ก็อาจจะยัง อ้าอย่างนี้นิดนึง แต่ว่าการที่จุดกัดกระดุมมันเข้ามาอยู่ใกล้เคียงกันแบบนี้ก็ ถือว่าเป็นสัญญาณ เริ่มต้นที่ดีอ่าถ้ากัดกระดุม ปึ๊บ อืม ก็อกชัดมีเอว แล้วก็โอบสะโพกดี ด้านข้าง